ตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ สลับยาง คืออะไร แล้วจำเป็นต้องทำหรือไม่ หากจะทำจะมีผลเสียตามมาอย่างไรได้บ้าง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับคุณจิมมี่ นักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ เริ่มต้นด้วยการสลับยาง
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการสลับยางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พูดกันมาเป็นเวลาช้านานว่าเออควรจะต้องสลับยางนะ
และทำไมเราถึงต้องสลับยางด้วยล่ะครับ
จริงๆก็คือเพื่อให้ยางรถยนต์ทั้งสี่เส้นนั้นถูกใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันนะครับก็คือสลับยางเพื่อที่จะทำให้หน้ายางทั้งสี่เส้นมันหมดใกล้ๆกันไล่เลี่ยกัน
แล้วต้องใช้รถไปนานเท่าไหร่ถึงต้องนำรถไปสลับยางล่ะครับ
ปกติแล้วเนี่ยก็ใช้ไปสักประมาณตั้งแต่ สองหมื่น กิโล สามหมื่น กิโลอะไรเงี้ยคือปกติแล้วเนี่ยอายุการใช้งานของยางเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าปีหรือประมาณ ห้าหมื่น กิโลโดยประมาณเพราะฉะนั้นก็คือไปสักครึ่งทางแล้วค่อยสลับก็ได้
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องสลับยางก็ได้ เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วการสลับยางเนี่ยหลักการของมันก็คือใช้หน้ายางให้มันสึกเท่ากันให้ใช้ให้มันคุ้มเท่าๆกันถ้าคุณไม่อยากจะมานั่งเปลี่ยนยางสลับยางให้เสียเวลาอันนั้นเรื่องของคุณอันนั้นก็ไม่มีใครว่า
แต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่า
การสลับยางก็ควรทำโดยที่สลับเอ่อปกติคือสลับหน้าหลังแล้วก็ในบางกรณีก็จะมีสลับหน้าซ้ายหลังซ้ายหน้าขวาหลังขวาอะไรเงี้ยอ่ามันมีวิธีการสลับของเขาอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถศึกษาได้ในคู่มือผู้ใช้รถของแต่ละยี่ห้อ
อันดับต่อมาที่มักจะทำไล่เลี่ยกันนั่นคือถ่วงล้อ การถ่วงล้อคืออะไรครับ
การถ่วงล้อเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องถ่วงล้อเพราะว่าโดยปกติวัตถุอะไรก็ตามที่มันเป็นทรงกลมเมื่อมันหมุนเร็วๆมันจะมีการแกว่งข้างมันก็ทำให้เกิดการสั่นด้านข้างและเมื่อหมุนจนเร็วจีเนี่ยมันจะลดลงจนกระทั่งหายไปเองเมื่อลองมานึกถึงว่ามาอยู่ที่ล้อรถยนต์เวลาที่รถกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วเมื่อถึงความเร็วจุดหนึ่งมันก็จะเกิดอาการสั่นเพราะว่ามันแกว่งไม่ไม่ไม่สม่ำเสมอกันแล้วบางทีกว่าที่อาการนั้นจะหายคุณอาจจะต้องเหยียบถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบให้มันเร็วแล้วปั่นจีจนกระทั่งการสั่นสะเทือนนั้นมันหายไป
และเมื่อเกิดอาการนี้ขึ้น จึงต้องมีการถ่วงล้อเพื่อช่วยให้อาการสั่นหายไป
ดังนั้นเนี่ยการถ่วงล้อในการใช้ตะกั่วถ่วงล้อเนี่ยมันช่วยเพื่อที่ทำให้มันเกิดความสมดุลกันในการหมุนในต่อรอบในทุกๆรอบและในทุกๆย่านความเร็วเพื่อที่จะทำให้การขับขี่มันราบเรียบขึ้นสบายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลใจกับอาการเต้นเข้าเต้นขึ้นเต้นลงของของช่วงล่างของล้อรถแบบนั้นนั่นเองนั่นคือเหตุผลของการถ่วงล้อ
อันดับถัดไปตั้งศูนย์คืออะไรครับ
การตั้งศูนย์คือเป็นการเซตให้รถอยู่ในแนวตรงในแนวศูนย์แล้ววิ่งได้ตรงๆโดยที่ไม่เป๋ออกซ้ายไม่เป๋ออกขวาแต่ต้องบอกก่อนว่าณวันนี้เดี๋ยวนี้ผู้ผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่จะเซตรถมาจากโรงงานให้ติดกินซ้ายมานิดนึง
ทำไมถึงต้องตั้งให้รถเป็นแบบนั้นล่ะครับ
เผื่อในกรณีที่ผู้ขับขี่หลับในหรือง่วงตอนกลางคืนรถจะได้เบี่ยงลงทางซ้ายลงทางข้างทางจะได้ไม่ไปประสานงานกับรถที่สวนทางมานั่นเอง
ในการตั้งศูนย์เขาตั้งอะไรบ้างครับ ถึงจะทำให้รถวิ่งตรงได้
จริงๆแล้วการตั้งศูนย์หลักๆคือเซตค่ามุมที่เรียกเป็นมุม camber หรือมุม caster ของรถ
มุม camber ที่ว่าคืออะไรเหรอครับ
มุม camber ก็คือมุมที่จะทำให้หน้ายางมันสัมผัสกับพื้นถนนได้มากเท่าไหร่ได้น้อยเท่าไหร่ถ้ามุม camber เป็นบวกล้อมันก็จะถ่างออกแบบนี้ซึ่งถ่างออกแบบนี้มันก็ไม่ใช่ว่าข้อดีมันก็จะกินยางนะกินยางด้านนอกค่อนข้างเยอะแต่ถ้าสมมุติว่าค่าเป็น camber ลบก็คือล้อมันก็จะแบะออกนิดนึงข้อดีของมันก็คืออย่างเวลาเข้าโค้งจะมั่นใจขึ้นแล้วมันจะไปได้ไวขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเวลาวิ่งทางตรงเนี่ยรถจะส่ายไปมาอย่างน่ากลัวเพราะฉะนั้นการตั้งศูนย์เนี่ยทำให้รถมันได้ balance มันจะได้ไปอย่างตรงๆโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปคุมพวงมาลัยกับมันให้มันเหนื่อย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ารถของเราต้องตั้งศูนย์แล้ว
เวลารถเราวิ่งตรงๆเนี่ยแล้วปล่อยมือออกจากพวงมาลัยเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินาทีในการที่มันจะค่อยๆไหลออกทางเลนด้านซ้ายเองแต่ปกติแล้วมันควรจะต้องตั้งตรง
อีกสาเหตุที่ทำให้ต้องตั้งศูนย์
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปตกหลุมอะไรแรงๆมาหรือคุณเริ่มรู้สึกว่าพอขับๆอยู่ทำไมรถมันเอียงออกขวา ทำไมรถมันหรือว่าเอียงออกซ้ายเร็วกว่าปกติอันนี้แหละคือสัญญาณเตือนหรือคุณรู้สึกว่ารถมันมีอาการอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกได้ว่ามันไม่เท่ากันคนที่ขับรถเนี่ยสักพักเนี่ยจะสังเกตและจะจับอาการรถตัวเองได้ดีและเมื่อถึงตรงนั้นแหละคือจุดที่คุณอาจจะต้องตั้งศูนย์ซึ่งจริงๆแล้วเหตุการณ์แบบนั้นมันจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก
ผู้ใช้รถบางคนมักจะเรียกทั้งหมดรวมกันว่าตั้งศูนย์สลับยางถ่วงล้อ ทั้งสามอย่างนี้ทำไมถึงเรียกรวมกัน และจำเป็นต้องทำพร้อมกันเลยไหมครับ
ตั้งศูนย์สลับยางถ่วงล้อก็คือเวลาเขาเรียกเขาเรียกรวมกันแต่โดยปกติเนี่ยถ้าเราว่ากันตาม life cycle ของการใช้รถจริงๆเนี่ยรถเราออกมาถ้าคุณอยากจะสลับยางก็สลับไปแต่เมื่อถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนยางข้อแรกคือเมื่อคุณเปลี่ยนยางเด็กในร้านเขาก็จะต้องหาทางเอายางของคุณเนี่ยยกออกมาแล้วก็ถอดล้อด้วยเครื่องถอดตรงนั้นออกมาเมื่อถอดล้อเสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็สวมยางใหม่ใส่เข้าไปให้คุณ
และเมื่อใส่ยางเสร็จแล้ว
สวมยางใหม่ใส่คุณเสร็จปุ๊บเอายางเอาล้อชุดนั้นอ่ะไปเข้าไปที่เครื่องซึ่งมันจะหมุน rotate ตรงนี้เพื่อที่จะเช็คค่าการแกว่งถ้ามันแกว่งเยอะอ่ะก็เอาตะกั่วถ่วงเข้าไปตรงนี้ตามจุดต่างๆตรงนั้นเพื่อที่ทำให้มันเกิด balance มากขึ้น
และเมื่อถ่วงล้อเรียบร้อย ก็จะถึงขั้นตอนการใส่ล้อกลับเข้าไป
หลังจากนั้นก็ถอดล้อมาประกอบให้รถของคุณถ้ามันประกอบมาแบบตามค่าเดิมปกติมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าประกอบออกมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมีความผิดเพี้ยนอะไรบางอย่างเขาก็จะเอารถของคุณเนี่ยเข้าท่านเป็นเครื่องตั้งศูนย์ซึ่งในเครื่องตั้งศูนย์เหล่านั้นเนี่ยปกติแล้วจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการตั้งของรถแต่ละคันแต่ละรุ่นมันจะมีค่าในการเซตมุมอองศาช่วงล่างต่างๆนานานะครับหรือว่าเป็นมุมคันชักคันส่งมุมปีกนกมุมตรัดมุม tow bar อะไรต่างๆตรงนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น
ดูแลรถยนต์เมื่อถึงระยะที่กำหนด เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้ จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์